สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลนะครับ ประจำวันพุธนะครับที่ 30 นะครับ ก็มา ส่งท้ายกันครับ สิ้นเดือน <laughs> สำหรับมาเลสัปดาห์นี้เจอกันได้ 2 วันครับ ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์ไม่ได้ลงนะครับ ถ้ามีมาเลพิเศษไม่ได้ลงนะครับ สำหรับมาเลที่ผมวางเมื่อวันอาทิตย์ก็แต้มเดียวแตกตรงนะเสียดายครับ มี 504 มา 505 เมื่อวานมีมาเลพิเศษด้วยเนาะเมื่อวานนี้มีมาเลพิเศษก็คือ ออก 65674 ครับ แต้มเดียวบนล่าง ระวังเบิ้ลครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลลองดูนะครับ เด่นผม ที่จับได้ 1 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 1 นะครับ เด่น 1 รอง 4 ครับ ชอบ 1 เล่น 1 ชอบ 4 เล่น 4 นะครับ เจาะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ครับ ฟังเฟซทั้งคลิปเพื่อถูกใจเลขตามนะกันครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านนะครับ 41 ครับ 41 51 ครับ 61 41 51 61 45 46 แล้วก็ 38 ครับผม มัด 4 เข้าไปครับ ถ้าเน้นเบิ้ลก็เน้นเบิ้ล 44 กับ 11 นะครับ 441 411 451 461 445 455 446 466 438 ครับสำหรับมาเล ก็ 18:35 น.โดยประมาณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ วางแผนกันให้ดีๆครับ สวัสดีครับ